สวัสดีค่ะ มิวนิก นนภัทร เลิศล้ำโชติสกุลค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกที่ตื่นเช้ามาเป็นยังไง
ง่วงค่ะ อยากกลับไปนอนต่อ
และอาหารมื้อล่าสุดที่กินคือ
ข้าวกับอกไก่ค่ะ
แล้วอาหารที่ชอบมากที่สุดอะ
ช่วงนี้ชอบก๋วยเตี๋ยว
มีกีฬาที่ชอบเล่นปะ
ไอซ์สเก็ต
สัตว์ที่ชอบมากที่สุด
ม้าค่ะ
ชอบอวัยวะส่วนไหนในร่างกาย
ชอบปากค่ะ
สถานที่เที่ยวที่ไปมาแล้วชอบที่สุดและอยากไปซ้ำอีก
อยากไปซ้ำที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
แล้วประเทศไหนที่อยากไปหลังจากเนี้ย
ที่อยากไปหลังจากนี้เหรอ อยากไปเยอรมนีค่ะ
ไปมิวนิกปะเนี่ย
ยา
<laughs> ชื่อตัวเองไม่เคยไปได้ไง
<laughs> เคยไปตอนอยู่ในท้องไง
และ อ๋อนักร้องที่ชอบ
นักร้องที่ชอบ ชอบนานาโอคาดะซังค่ะ
เพลงที่ชอบมากที่สุดของ BNK
ฤดูใหม่ค่ะ
ร้องให้ฟังท่อนหนึ่งได้ปะ
จะต้องฝันสักเท่าไรเหงื่อจะไหลรินสักเท่าไร
โอเค
<laughs> หนึ่งตอนทวน
กำลังจะ zoom in เลย
<laughs>
<laughs> บอกเบอร์โทรศัพท์แรกหน่อย
หก
ถ้ามีวันหยุด1 เดือนจะทำอะไร
นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนค่ะ
คิดว่าตอนนี้ถ้าไม่ได้เป็น BNK แล้วจะทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอ เวลานี้เลยใช่ไหม น่าจะกำลังกลับจากโรงเรียน
เรื่องที่ทำให้มีความสุขล่าสุด
มีความสุขล่าสุดเหรอ ได้ไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นค่ะ
เรื่องที่ทำให้โมโหล่าสุด
ทำเงินหาย
เท่าไหร่
หายเยอะด้วย หายที่ญี่ปุ่นอะ <laughs> บาง
หรอกี่เยน
2-3 หมื่นเยนแน่
โอ้โห เรื่องที่ทำให้ร้องไห้ล่าสุด
ไม่ทำให้ร้องไห้ ร้องไห้ล่าสุดเหรอ อ๋อ ไปเวิร์กช็อปมาค่ะ
กลัวผีไหม
มาก
ผีอะไรที่กลัวที่สุด
ผีอยู่ ทุกผีอะโดยเฉพาะซอมบี้ เพราะดูจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว
ถ้าในชีวิตจริงให้เป็นกระสือหนึ่งวันจะทำอะไร
เป็นกระสือหนึ่งวัน จะลองบินไปทั่วๆ เราจะได้ไม่ติดค่ะ แบบว่าไปที่ที่ต้องการได้โดยที่ไม่ต้องรถติด
คิดว่าถ้าเราเป็นกระสือแล้วอาหารเมนูไหนที่จะอร่อยที่สุด
ที่ชอบที่สุดเหรอ ขอเป็นกระสือไฮโซแล้วกัน เอาเป็นพวกแบบซาชิมิแล้วกัน
ถ้าต้องไปบ้านผีสิง member ใน BNK48 ที่อยากพาไปด้วยคือใครเพราะอะไร
พี่เจนิสค่ะ เพราะว่าเป็นพี่สุดแกร่งที่ไม่กลัวอะไรเลย
ยิ้มให้เราหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขาเป็นอะไรกันแน่